โอเคครับก็สวัสดีครับอยู่กับผมกันเช่นเคยกับ EstLenRai ครับวันนี้อยู่กันที่เกม Minecraft วันที่ 26 นั่นเองนะครับ <laughs> คิดตั้งนานเลยทีเดียวเชียวโอเคนะเรามาเริ่มกันเลยโอเคมา เฟิร์ฟฟ้าวันนี้เราจะทำอะไรอ๋อก็ จะตกแต่งแถวนี้สักหน่อยนะครับก่อนที่เราจะหาอาหารกันกินอย่างมั่นคงนะครับเราก็จะมีฟาร์มแกะมี ฟาร์มวัวตรงนี้ลงไปได้ยังไงโอ้ลงมาศพนะ ตั้งได้ไหมเนี่ย ไม่ปวดโอกาสได้ตั้งเลยวะ จะตั้งอ่ะ ต้องมีโอกาสได้ตั้งหน่อยวะ จะวางไงวะ โอ้เสียเวลามากเลย เอาช่างมัน ช่างมันแล้วเราจะลงขึ้นไปไง โอเค วิ่งกันแจ้น ถ้ามันเยอะนะก็ สักครู่นะครับ โอเคโอเค เราน่าจะได้พื้นที่กันแล้วเนาะ โอเค จบ โอเคออกมาได้ทีนะครับก็มาได้เนื้อมาเยอะพอสมควรนะครับนั่นแหละ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับก็ เป็นเรื่องปกติเนาะ เราต้องทำอยู่ทำกินนะโอ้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  โอเคเราจะจัดการยังไง หมูอยู่ไหนวะอ๋อหมูอยู่ทางนี้หมูแครอท โอเคตรงนี้ มันก็เสร็จแหละ เดี๋ยวขออนุญาตปลูก sugar cane sugar cane ตกน้ำอ่ะ ใช่ป่ะ แสดงว่า ตรงนี้เราต้องทำอะไรสักอย่าง โอเคถ้าตรงนี้มันสูงมันจะมี monster เกิดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา กำลังคิดหาวิธีอยู่นะครับก็คือเราจะขุดอีก ชุดหนึ่งนะครับขุดอีกเป็นแถวหนึ่งนะครับก็ sugar cane ใช้เท่าไหร่หนึ่ง ขุดนี่สองก็จะเป็นเว้นเว้นเว้น สามพอยัง ก็ห้าแถวปะ เอาห้าแถวพอเนาะหนึ่ง สอง มีสามเนี่ยจริงๆตรงนี้ sugar cane นะ ตรงนี้เป็น sugar cane นะเกิดมาได้เหรอ ก็จะเป็นเนี่ยครับ 1 2 3 4 5 6เอา6แล้วกันไหนๆก็6แล้วก็เพิ่มอีกสักหน่อยนะ เดี๋ยว ตัวนี้เดี๋ยว6อ่ะ2 2 3 4 5 6เอา7แล้วกันนะครับ7 7 7ตรงนี้7วางหลุมตรงนี้เอามา เชเวลมาขุดจึบนี่เรียบร้อย ก็ตรงนี้ปลูก สุดริมน้ำพอดีนะครับแต่ตรงนี้เราจะไม่ เอาแค่นี้แหละเดี๋ยวรอให้ผลผลิตมาก็เติมแล้วจากนั้นก็แปลน้ำมาตักใส่มันเต็มซะเนาะ ทำบ่อน้ำมันศักดิ์สิทธิ์แถวนี้ก่อนอื่นต้อง หิว นี่แหละ โอเคจากนั้นเราก็ไปปลูกเมล็ดพันธุ์กันต่อนะครับ เห็นไหม ใช้เวลาอยู่กับฟาร์มครับช่วงนี้เราจะได้รวยขยายพันธุ์ได้ครับขยายไก่ กินเนื้อไก่ สู้ๆ ออกลูกออกหลานเยอะๆนะไปแล้ว แล้วก็แบ่งไปปลูกนะครับ แบ่งปลูกตรงไหนว่างๆจัดเลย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  จัดอีกแล้วอีกแล้ว คิดถูกหรือคิดผิดว่าทำฟาร์มใกล้ๆไอ้นี่จัดเลยจัดเลยจัดเลยเอาแครอทด้วยแครอทแครอทแครอท แครอทตึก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  ตึกโอเคแครอทตึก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  อย่าจับกินดิ ได้แล้ว โอเคจากนั้นก็หมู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 กินแครอทวัวกินปะ วัวไม่กิน มองหน้ากันนั่นแหละ ฮิฮิมาแล้วตัวเล็กตัวน้อย ให้หานิดนึงนะ ไปพอละ กินเยอะไม่ดีเอาไปปลูกต่อ ไปกินแตงโมได้หรือเปล่า แตงโมกินป่ะเนี่ย เนี่ยทุบแตงโมออกมากินป่ะ กินบ้าอะไรล่ะอ๋อเรากินแตงโมได้แล้วเนี่ย อ๋อเพิ่งรู้อ๋อเมล็ดพันธุ์แตงโมไม่มีเลยเหรอ เฮ้ยไม่มีเมล็ดออกมาเอาเชเวอร์ขุดดิ มันไม่ดอกเมล็ดออกมาเว้ย ไม่ไงเมื่อกี้มันเคย drop ออกมาแต่มันไม่ drop ออกมาแล้วเราต้องทำไงอ่ะ ต้องเอา อะไรขุดเอา pickaxe สุดเหรอ pickaxe อะไรขุดแตงโม ไม่ drop ออกมาจริงๆอะเนี่ย แปลกมนุษย์มานามาก จากที่เคยโดดไม่ออกมาโอเค ทีนี้เราก็ได้ ไก่กินอะไรกินเม็ด มันเยอะแล้วเนี่ยเรา ไปให้วัวกับแกะดีกว่าเราจะได้ทำเตียงนะครับ อ๋อมีความสุขโอ้เยอะอะไรขนาดนี้ ปลูกเพิ่ม ปลูกเพิ่ม ปลูกเพิ่มมาปลูกเพิ่ม โอเค จากนั้น ก็ไปผสมพันธุ์วัวพันธุ์แกะต่อนั่นเองโอ้เสียงออกไข่ออกไข่เยอะมากเลย ไก่ออกไข่อ่ะเราน่าจะทำฟาร์มดีๆได้แล้วนะรั้วเล้าไปไหนหมด วัวผสมกันต่อผสมกันต่อ ขอโทษที่ทำให้นายเดือดร้อนเมื่อสักครู่นี้ ลงไปสู้สู้สู้ ถึงแล้ว สู้สู้สู้ให้หมดแล้วนะ ตัวน้อยตัวน้อยตัวนี้ตัวน้อยออกลูกดอกหลานเยอะๆจากนั้นก็ไปหาวัว มีความสุขกันเหลือเกิน โอเคจากนั้นก็ดาวความก่อน เราจะเอาเชียร์อยู่ไหนอะเชียร์ ตัดทำเตียงนอนเดี๋ยวเราจะต้องไปตัดไม้ออกนะครับตัดไม้แล้วก็ทำเป็น ฟาร์มสักทีทีนี้เราจะฟาร์มที่ไหนอะ เนี่ยประเด็น เราต้องหาที่ทำฟาร์มแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปตัดขนแกะ ให้เตียงนอนกับ Ravager เขานอนกันดีกว่านะครับโอเค เนื้อสเต็กมาเพิ่มแล้วก็ เดี๋ยวเอาเชียร์มา เชียร์มัน มีวันหมดอายุด้วย เขาเรียกวันศึกไม่ใช่วันหมดอายุ เดี๋ยวเราจะทำตรงนี้แหละเป็นฟาร์มของเรานะครับแต่ก่อนอื่นก็ ชิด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  นี่มาซะดี โอเคเตียงได้แล้ว โอเคเดี๋ยว มาคาบเตียงกัน เอาไม้ออกมา มาคาบเตียงกัน เย่เตียงชึบชับทับชึบ ชับได้เตียงมาแล้วครับโอเค ก็เดี๋ยวผสมสีสักหน่อยเตียงสีหวานหน่อย เอาดอกไม้ เอาสี เหลือง นั่นแหละสีเหลืองครับแบบนี้จากนั้นก็ปึ้งนี่เรียบร้อยสูตร เรียบร้อยเราก็จะได้เตียงจากนั้นก็ ก่อนที่เราจะเข้านอนนะฮะเราก็จะเอาเตียงไปให้ Villager 1คนนะฮะ โอเค เตียง Villager ต้องเป็นสีเหลือง ไหนอะ ไหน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 ยังกันว้าวทำอะไรกันอยู่นะ เอาไปเข้าทางไหนวะเนี่ย อ๋อที่นอนไม่พอดูออก จะปูที่นอนเพิ่มให้นะโอเคที่นอนมาแล้วจ้าที่นอนแล้ว นี่แน่นอนไปเลย นี้ก็เสร็จ เราก็จะเข้าไปนอนเหมือนกันนะแต่ก่อนอื่น ทดสอบ iron golem ก่อนปะ อยากมีเพื่อนคุยไอ้ นี่ creeper เว้ย creeper เนี่ย หยอกกับ creeper สักหน่อย 1 2ฟิวตุ่ม <laughs> ไอ้นี่จอมทำลายเลย ป่ะ แล้วก็เข้านอนกันโอเคนะครับก็วันนี้คงพอแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องเจอกันใหม่นะครับแล้วรับรองสนุกกว่าเดิมแน่โอเคครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับลาไปก่อนลาจริงๆแล้วขอบคุณครับ